สวัสดีตอนดึกทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการผีล่าหัว จงระวังตัวกันให้ดี เพราะถ้าผีมันออกล่าหัวเมื่อไหร่แล้วแล้วก็มันจะไม่กลับ จนกว่ามันจะได้หัว การสวดมนต์เนี่ยเป็นความเชื่อของคนไทยนะครับ ว่าเป็นการไล่ผีหรือสิ่งชั่วร้ายใดๆก็ตามนะ แต่จะมีสักกี่คนครับที่เคยได้ลองใช้งานมันจริงๆ ว่ามันได้ผลหรือเปล่า เรื่องราวในวันนี้นะครับจะทำให้คุณเนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนความคิดไปตลอดกาลเกี่ยวกับการสวดมนต์เลยก็ว่าได้นะครับ เป็นเรื่องของเพื่อนสมัยเรียนปริญญาโทฮะ เพื่อนผมชื่อว่าพี่โจ้นะครับ พี่โจ้เนี่ยเป็นคนที่เรียนเก่งๆมากๆ แล้วก็เป็นคนที่จริงจังในการงาน รวมทั้งการเรียนเนี่ยนะฮะเป็นอย่างมากเลย เมื่อผมได้ยินเรื่องเล่าเรื่องนี้จากพี่โจ้ผมก็เลยค่อนข้างมั่นใจนะครับว่ามันเป็นเรื่องจริงฮะ เหตุเกิดขึ้นนะครับ เมื่อตอนที่พี่โจ้ยังทำงานอยู่ที่บริษัทชื่อดังแห่งหนึ่งนะฮะ ทำเกี่ยวกับเคมีพลาสติกเนี่ยนะครับ ก็เลยเป็นสาเหตุที่แกเนี่ยจะต้องเดินทางไปต่างจังหวัดเป็นประจำนะครับ เพื่อไปพบลูกค้า ในครั้งนี้เนี่ยพี่โจ้ก็เดินทางไปที่จังหวัดมุกดาหารฮะ เพื่อพบลูกค้าคนสำคัญเลย ขับรถบริษัทไปก็ออกจากกรุงเทพก็ช่วงประมาณ แปดโมงเช้านะครับ แวะปั๊มแวะอะไรไปเรื่อยนะฮะ ไปถึงที่มุกดาหารก็เป็นช่วงเย็นๆนะครับ เมื่อมาถึงตัวจังหวัดแล้ว พี่โจ้ก็รีบเข้าไปพบลูกค้าทันทีนะครับ แล้วก็คุยกันจนเสร็จสรรพเรียบร้อย หลังจากนั้นก็เลยหาข้าวกินนะครับ ก็เข้าที่พักฮะ เข้าที่พักโรงแรมที่จองไว้ก่อนล่วงหน้าแล้ว ซึ่งเป็นโรงแรมที่ค่อนข้างเก่านะฮะในตัวเมือง เนื่องจากว่าเป็นจังหวัดรองจึงไม่ค่อยมีโรงแรมใหม่ๆนักนะครับ ในช่วงกลางดึกฮะ พี่โจ้ก็ได้ยินเสียงแว่วดังมาจากบริเวณแอร์นะครับ เป็นเสียงน้ำหยดแมะ แมะ แมะ และตามด้วยเสียงคล้ายไฟช็อตฮะ สักพักพี่โจ้รู้สึกหนัก หนักอย่างมากอะ หนักๆตรงหน้าอกเหมือนมีภูเขามาทับไว้ เหมือนมีใครมานั่งทับนั่นเอง มันเป็นความรู้สึกที่รู้สึกกดดันมากๆนะครับ จนหายใจแทบไม่ออกเลย ไม่นานนะ ความสงสัยต่างๆก็หมดไป เมื่อพี่โจลืมตาขึ้น และพบเป็นชายร่างใหญ่ สวมเสื้อลายสก๊อตนะครับ เป็นเสื้อลายสก๊อตแขนยาว กางเกงขาก๊วยสีดำ นั่งทับหน้าอกอยู่ พี่โจก็ตกใจมากเลย หายใจก็หายไม่ออก จะร้องก็ร้องไม่ได้ ขยับตัวก็ไม่ได้ครับ ชายคนนั้น นั่งและจ้องเขม็งมาที่พี่โจ้นะฮะ จนสุดท้ายพี่โจ้ก็พยายามที่จะสวด สวดมนต์นะครับ นะโมนะโม นะโมนะโมนะโม ก็พยายามจะตั้งนะโมสามจบนะฮะเปล่งเสียงก็ไม่ค่อยได้ครับเนื่องจากว่าเหมือนโดนนั่งทับอยู่นะฮะ ไม่ได้ผลครับ ผีผู้ชายตนนั้นนะก็ค่อยๆโน้มตัวโน้มตัวลงมาใกล้ๆและจ้องมาที่หน้าพี่โจ้ พร้อมกับพูดว่า มึงจะสวดทำไม พี่โจ้ก็พยายามสวดต่อครับ แต่ก็ไม่เป็นผลนะเขาก็ยังนั่งทับอยู่จนสุดท้ายเนี่ยพี่โจ้ก็ เลยขอกับเขาว่าขอนอนก่อนคืนนึงนะครับขอขอขมาถ้าเกิดว่ามาทับที่ทับทางหรือมารบกวนอะไรนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ ก็จะไปแล้วตอนนี้ไม่ไหวจริงๆเพราะว่าขับรถมาไกลแล้วก็เพลียมาก หลังจากที่ผีได้ยินคำขอดังกล่าวนะก็เลยยอมจากไป เช้าวันรุ่งขึ้นฮะพี่โจก็ เดินสับขามาอย่างเร็วเลยมุ่งหน้าไปที่ล็อบบี้ครับยังไม่ทันจะถึงเคาน์เตอร์ดีก็เห็นพนักงานเคาน์เตอร์สองคนคุยซุบซิบซุบซิบกันประมาณว่าแบบ กูบอกมึงแล้ว กูบอกมึงแล้วอย่าเปิดห้องนี้ ประมาณนี้นะพี่โจก็เลยถามถามไปเลยตรงๆนี่น้อง ห้องนี้มันมีอะไรหรือเปล่าเนี่ย ถามไปนะครับ บอก ไม่ต้องมาปิดพี่นะ ความจริงจังของพี่โจก็ทำให้เด็กแบบถึงกับหน้าตาเหลอหลากันเลยทีเดียวนะสุดท้ายเด็กสองคนก็ต้องตัดสินใจบอกครับ ว่าเมื่อสามเดือนก่อนเนี่ย มีช่างไฟเสียชีวิตนะ ขณะที่กำลังซ่อมแอร์อยู่นั่นเองนะครับ หลังจากเกิดเหตุการณ์นั้นก็มีแม่บ้านลาออกไปแล้วเนี่ยถึงสองคนนะครับโดยอ้างว่าถูกหลอกตอนที่เข้าไปทำความสะอาดภายในห้อง สาเหตุที่น้องๆสองคนเนี่ยยังคงเปิดห้องนี้ให้แขกเข้าพักอยู่นะฮะก็เนื่องจากว่าผู้จัดการครับเขาไม่เชื่อในเรื่องไร้สาระพวกนี้นะฮะก็เลยสั่งหน้าฟอนต์ไว้ว่า ที่ไหนก็มีคนตายทั้งนั้นอารมณ์ประมาณว่าแบบคนไม่เชื่อเนาะคนไม่เชื่อยังไงเขาก็ไม่เชื่อนะครับ ถ้าแขกมาเนี่ยแล้วห้องมันเต็มก็เปิดพักตามปกติไม่ต้องเว้นอะไรไว้หรอก ประมาณนี้ฮะก็คือ บอกว่าเออพวกพวกน้องไม่ใช่เจ้าของโรงแรมนะพวกแกไม่ใช่เจ้าของโรงแรมนี่อารมณ์ประมาณว่าก็สั่งเลยนะครับเด็กทั้งสองคนก็เลยขอพี่โจ้ฮะว่าเอออย่าไปร้องเรียนเลยอย่าบอกผู้จัดการเลยนะคะเดี๋ยวพวกหนูไม่มีงานทำโดนไล่ออกแน่ๆช่วงนี้ยิ่งหางานยากอยู่อะไรประมาณนี้นะพี่โจ้ก็เลย เออตัดสินใจไม่ร้องเรียนไปดีกว่านะครับจากในเหตุการณ์ครั้งนั้นนะฮะ เรื่องนี้นะครับก็เป็นเรื่องหลอนๆที่เกิดขึ้นนะครับ โดยส่งมาจากพี่โจ้นะครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ช่องด้วยนะครับผม แล้วก็พี่โจ้ด้วยนะฮะ แล้วพบกับเรื่องหลอนๆ ศาสตร์เร้นลับ เรื่องราวสยองขวัญ เรื่องผีเรื่องเล่ากันใหม่ในครั้งถัดไปนะครับ สำหรับค่ำคืนนี้รายการผีล่าหัวต้องขอตัวลาไปก่อน ราตรีสวัสดิ์ครับ